หมดยุคแล้วครับกับการทำ pattern มือแบบเดิมๆมันล้าสมัยแล้วครับ คุณยังต้องทำ pattern บนกระดาษหรือเขียนลงบนผ้าอยู่อีกเหรอครับ ยุคสมัยนี้อะไรต้องทันสมัยรวดเร็ว อยู่บนออนไลน์หรือในคอมพิวเตอร์มือถือหมดแล้วครับ เราพร้อมปรับเปลี่ยนการทำ pattern บนกระดาษแบบเดิมๆมาเป็นการสร้าง pattern ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เกรดไซส์และวาง mark ไม่ต้องมาวาดลงบนกระดาษหรือบนผ้าอีกแล้วครับ ถ้าคุณพร้อมเปิดใจมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเอาไปพัฒนาธุรกิจของคุณให้รวดเร็วประหยัดเวลาและเงินทันสมัยในยุคดิจิตอลเราพร้อมเดินไปเคียงข้างคุณ ทุกขั้นตอนของการปรับเปลี่ยนแบบเดิมสู่การปรับตัวให้ทันสมัย ไม่ต้องมาเก็บกระดาษให้รกโรงงานอีกต่อไปครับ เบื่อไหมครับกับการเกรดไซส์ด้วยมือแบบเดิมๆ ลองปรับเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมเกรดไซส์อัตโนมัติ ง่ายเร็ว ส่งไฟล์ไปให้ลูกค้าได้ทันทีผ่าน ไลน์ เฟซบุ๊ก อีเมล หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ คุณยังต้องมาวาด mark ลงบนกระดาษหรือลงบนผ้าก่อนตัดอยู่ไหมครับ ถ้ามีวิธีที่เร็วกว่าดีกว่าประหยัดเวลากว่า คุณไม่ลองมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเลยครับ เพื่อจะทำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้น ลดต้นทุนการผลิต ทำให้เหลือกำไรเยอะขึ้น